ออกข้างนอกหน่อย
อยู่ในเมืองแล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
พูดไม่ถูกติดอ่าง
ตรงสะพาน
สวย
พี่ไปโทเค็นแรกไปแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้จอนไปด้วยไอ้สัตว์
ข้างโรงพยาบาลข้างโรงพยาบาลตามเพื่อนมา
นะ
ตรงไหนเบล
ปั๊มนั้นบนปั๊มนั้นบน
อันบนปั๊มนั้นบนเฮ้ย
ปั๊มนั้นบน
อะไรสัตว์มาดิเฮียเคสแรกก็เอา
ไปเติมไปเติมไปเติมไปเขียวไปเติมใครอุ้มหายไปเติม
ตรงไหนต่อตรงไหนต่อเจอแล้วเจอแล้วเบล
กูเจอเพื่อนกูเจอเพื่อนกูเจอเพื่อนเจอเพื่อนอยู่กูเจอเพื่อน
ผมรุ่นคอเจอผมเจอแจ็คกี้เจเค
สวย
เจอเพื่อนมันจะพัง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 
ตกลง1 นาทีฮัลโหลตกลง1 นาที
คนรวยแล้วทำ
เพื่อนโดนข้างโรงพยาบาลเยอะนะ3-4 ตัวเลยนะเฮ้ย
ไปดิไปดิเข้าโรงพยาบาลนะมึงฟังดิโรงพยาบาลในเมืองอะไปดิ
ไปพี่กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไปโรงพยาบาลเมืองปล่อยเบลเลยปล่อยเบลไปโรงพยาบาลในเมือง
โอ้ข่วย
ตำรวจขึ้นเมืองบนเยอะมาก
ได้ดูในตู้
เจอกันลงไปเมือง
กูหายแล้วกูหายแล้ว
สวยสวยซีไปเติมซีไปเติม
ไปพี่
ซ่อมไฟหลังบ้านซ่อมไฟหลังบ้านซ่อมไฟหลังบ้าน
มึงฟังเสียงรีวายมึงโฟกัสเสียงไอ้รีวายเยอะๆซ่อมไฟหลังโรงพยาบาลไป
มาแล้วมาแล้วเกมนะแต่เคสไปแล้ว
เหลือไม่รู้กี่นาทีอะพี่ก้มอยู่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เคสเดียวเองพี่จอนเข้าตู้เคสเดียวเอง
ไม่ใช่หรอพี่นี่อุ้มอยู่
ไปหลังบ้านที่ไหน
เข้าตู้เคสเดียวเอง
ฮัลโหลผมเจอเคสเพื่อนในแถวเขาเนี่ยอากินะแต่หลุดไปแล้วอ่ะ
นั่นแหละแต่คุณโดนไล่อยู่แต่เกมอันนี้ไปแล้วไปแล้ว
แม่งกูไม่มีศพแม่งแค่เจ้าศพที่มีตลอด
เฮ้ยอย่าเพิ่งบ่นอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งไปไอ้รีวายเคลียร์ตรงนั้นนะบอกกูหน่อยไอ้รีวายเคลียร์ยังตรงโรงพยาบาลเคลียร์ยัง
ไป
เจอยังกำลังไปเนี่ยเจอยังผมดูให้ผมใกล้สุดเลย
ควยมึงเติมมันเช้ารีบไปดิ
เคลียร์แล้ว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 
มีใครแล้ว
เคลียร์นะเคลียร์นะเอ๊ะมีใครห่ออยู่บ้างไม่ว่าจะห่อใหม่ห่อเก่าอ่ะ
กู
ไอ้จอบคนนึงดิจอบเกมไอ้จอบไอ้เบล
ของกูยังอยู่ของกูอีก5 ที
ต่อสี่เบาต่อสี่เบาต่อสี่
ไปแล้วอยู่คันนึงนะคนแม่นปืนด้วยคนเนี้ยกูบอกเลย
เดี๋ยวกูพี่ยศเดี๋ยวผม
ของเอ้ย
เจอแล้วพี่ตึกปูนตึกปูนนีออนขาว
เจออะไรวะ
แต่มันเฮดพี่แต่มันเฮด
ไปฆ่ามันดิไปฆ่ามันดิมันมีเพื่อนมันอ่ะเป็นแท็กลายสีม่วงๆอ่ะมึงระวังให้นะไอคนขับไอคนขับใส่เหี้ยหัวใจโง่ๆบนหัว
ทีนี้ฟองไม่ได้ใส่แล้ว
ขายกินแล้วพี่
นี่เรากรุ๊ปตรงไหนพี่
ตำรวจบ้านดูไว้ตำรวจบ้านดูไว้ฮอ
กรุ๊ปใหญ่ถ้าไม่มีทำกรุ๊ปกันไว้ก่อนดิกูจะแยกไปช่วย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนจัดการจัดการไหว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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไหวไหวไหว
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่ซีนไปช่วยเพื่อน
นีออนประธานเข้าเมืองที่มันยิงเขาอยู่ประธานเข้าเมืองมันไปส้มมันไปส้มแล้ว
แล้วนะฟอง
ข่าวนี้เอาข่าว
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงฟังกูมึงกรุ๊ปใหญ่ไม่ได้ดิของกูน้ำมันจะหมดว่ะ หอไล่อยู่
ใหญ่รวมแรงมาใหญ่รวมแรง
ใหญ่รวมแรงไปไปกรุ๊ปใหญ่รวมแรงเราไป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 
กรุ๊ปใหญ่หน้าแลเราถนนหน้าแลเราเลย
เลยนะปิดถนนเลย
มันไปหน้าเราพี่นีออนข่าวพี่ดักหน่อยพี่
เอาดิเอาดิมึงฆ่ามันดิมึงฆ่ามันเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ไหนเลยครับไปเลย
เส้นทางตอนนี้ไปไหนแล้วเงินแล้วพี่มันเลี้ยวไปแล้ว
ปล่อยมารวม
แรงกลับมารวมแรงก่อนรวมแรงก่อนพี่เมาใช่ป่ะข้างหน้าผมอ่ะ
พี่หมึก พี่หมึกพี่หมึก
เออเพื่อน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 
พี่คันนี้นะ
คาสิโนคาสิโน
เพื่อนมึงฟังกูมึงเก็บแท็กไว้กูคันนึง
ปล่อยแล้วนะไม่ต้องมานะ
มันตกมาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อยไม้มาซ้ำไม้มาซ้ำ
เมนผมกลับไปกดไว้กดไว้ตรงนั้นกดไว้
อยู่ไว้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 
เยอะ
ตรงนั้นกดไว้นะมึงตายไปตัวที่เหลือนะตรงนั้นกดไว้นะ
นีออนจะพังแล้วนะเพื่อน
มากูตามกูตามอยู่กูตามอยู่แย่งมาหน่อยมายิงแล้วซ้ำมันดิมาดิกูมาละ
เอาบอกไม้แรกเลยบอกไม้แรกซ้ายซ้ายไปเปล่า
เพื่อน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 เงียบเพื่อนเงียบฟังกูก่อนเอาเคสกูก่อนตำรวจไล่กูเยอะมากแต่น้ำมันกูจะหมดล้อไม่แตกไม่ได้เลย
กูเล่นกระเป๋าเองกูเล่นกระเป๋าเองที่เหลือไปเลย
มารวมแรงดีมารวมแรงดีมารวมแรงก่อน
เยอะมากเยอะมาก7-8 คันเลย7-8 คันเลยอยู่ข้างหลังกู7-8 คันเลย
มันคาตีนตำรวจได้ใช่ไหม
ที่ไหนที่ไหนพี่ที่ไหน
กูกำลังไปกูกำลังไปแรงกูกำลังไปเสิร์ฟกูกำลังไปเสิร์ฟ
แม่นปืนจับ
มารวมแรงก่อนเพื่อนมารวม
มึงฟังกูมึงลงรถคนหนึ่งฟังกูลงรถคนหนึ่งที่เป็นแท็กเดี๋ยวกูไปเทศพเอง
มารถผม
จอดไว้อย่าเอาคันบังนะอย่าเอาคันอื่นบังนะจอดย่างอยู่ไหน
หน้าแลนหน้าแลน
ตำรวจเพิ่มหนึ่ง
เดิมๆนะ
ตำรวจเพิ่มหนึ่งห่อต่อปะ
เขาที่เราเจอไปต้า
พี่กินห่อต่อเลยพี่ดึง
จอดรถไว้จอดรถไว้จอดรถไว้กูกำลังไปเอาถึงหน้าแลนแล้ว
สีเทาสี
ใครอยู่ใกล้หมึกไปช่วยหมึกเลยใครอยู่ใกล้หมึกไปช่วยหมึกเลย
เขารอซ้อนอยู่รอซ้อนอยู่
รออยู่นะ
ลงลง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วขึ้นเลยขึ้นเลย
รอชนนะ
เฮ้ยขึ้นไป
เอา
ซ่อมเองซ่อมเองซ่อมเสร็จบอกนะซ่อมเสร็จบอกนะ
ซ่อมจีโทซ่อมจีโท
ไม่รถไม่ได้พังรถไม่ได้พังน้ำมันหมดเฉยๆเติมมันดิ
ดึงมานะพี่8 คันอ่ะดึงมานะผมไปรอบเมืองดึงมานะ8 คันอ่ะ
แต่คันเลยพี่
ต้ากูหลุดหัวน้องเพราะมันต้องอยู่แถวนี้ได้มึงดัก
หายแล้วกูหายแล้ว
เออสวยสวยสวย
เฮ้ยอันนี้อ๋อไม่ใช่นี่ของใครวะเคสพี่โซอี้เคสพี่โซอี้หายของกูไม่หาย
พี่โก้ครับมาเขากินน้ำหน่อยมันเล่นเส้นนี้ผมเจอ2 รอบแล้ว
มาขับวนไปวนมาพี่
มึงดัก
ได้เหรียญเมื่อกี้ได้เหรียญเนี่ย
รถอะไรพี่เนิร์ฟพี่เนิร์ฟ
ให้ผมกับเตอร์ว่างให้ผมไปช่วยที่ไหนผมกับเตอร์ว่าง
มึงขับตามเส้นเขากินนะกูเจอ2 รอบแล้ว
ผมตีตำรวจไอ้คนหนึ่งนะแม่นปืนจัด
เทสลาเทสลา
กลุ่มใหญ่อยู่ไหนหน้าแลนนะหน้าแลนหน้าแลน
กลุ่มใหญ่หน้าแลน
หน้าแลน
เอาแยกไปห่อ
มาหน้าแลนนะใคร
เอาให้น้องคนอื่นเดียวเอามึงตัวมึงสี่ไล่เคสอ่ะ
ไม่กูขอดูศพกูขอดู
ไม่รีวาย
อะไรเพื่อน
ไม่มีอะไรทำมาหน้าแลนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กลุ่มใหญ่เลยกลุ่มใหญ่
มีโอซ่อมให้แล้ว
มึงดักตรงแถวไอ้นั่นน่ะ
ฮัลโหลพี่ฟังก่อนผมสามารถปล้นคุกห่อได้ไหม
ปนได้ปนได้ story ปนได้ทุกอย่างที่มึงดึงได้
ดึงหมดเลยอะไรดึงได้ดึงหมดเลย
ฮัลโหลเพื่อนอันนี้ฟังกูนะฟังกูนะอันนี้สาระมึงเซตกรุ๊ปใหญ่จับเวลาที่มันแล้วก็ไปดักจุดให้หมดเลย รอนะใกล้ๆแล้วบอกด้วย
ว่างๆไปเกาะได้พี่เกาะหมดแล้วอ่ะ
มันมีคนมันมีพวกมันที่อุ้มเพื่อนเราอยู่นะพี่ดูไอ
เดี๋ยวมาที่แลนด์มาที่แลนด์ใครเอาเกาะมา
พี่มาศพ
เคสมันน้อยอ่ะมึงพึ่งตำรวจเลยก็ได้เคสมันน้อยอ่ะเอาไอ้พวกไอ้ว่าวปืน
มันเล่นแต่ละเดิมอ่ะ
ไม่มึงไม่มีปืนมันทำอะไรไม่ได้
แล้วกูห่อแล้วนะ
สี่ไปช่วยเอาเว้ยพี่ก้าวไอ้ว่าวอ่ะช่วยเอาที่เหลือ
กูอีกนาทีนึงหาย
รอย้ำนะรอย้ำนะฮัลโหลเพื่อนรอย้ำนะ
แก็บเวลาตอนมันเข้าคุกปะมันเข้าตู้อ่ะ
ของพี่เข้าไปตอน32
โอเคงั้นก็จ่ายตามจุดอื่นได้เลยจ่ายแล้วป่ะพี่เป็นไงลองก่อนไหมหมึกย้ำไหม
ย้ำครับย้ำหาเลย
ย้ำต้องย้ำ
ไอ้
ไม่งั้นหนีนอนหมดไม่งั้นหนีนอนหมดต้องย้ำนะเอาให้ได้
ครับ คนนึงดักเลย
ไม่มึงฟังก่อนดิไปรวมกลุ่มใหญ่ก่อนใกล้ๆถึงเวลาค่อยไป
หน้าแลนหน้าแลน
นานมันประมาณ
รวมก่อนเผื่อเคสเพื่อนต้องไปช่วย
ไว้กูห่อใหม่อีกเคสหนึ่งนะ
กูดูในโรงพยาบาลให้โรงพยาบาลในเมืองกูดูให้นะ
มึงเซ็ตรถได้พร้อมเลยนะเว้ยเพื่อน
โคเคนไหมแล้วผมจะพังเหรอไม่มี
อุ้มศพไว้คาตีนได้ป่ะแต่ไม่ห่อมันมีปัญหา
ไอ้โบเกาะที่ไหน
ได้20นาทีหมายถึงฝั่งตรงข้ามใช่ไหมได้20นาที
กระท่อมไหมผมอยู่แถวกระท่อมอ่ะรถจะพังอ่ะ
รวมไหนอยู่ใกล้ๆมันอ่ะมึงเอาไปตรงก่อนดิตังมึงแวะซื้อได้ไหมโฟน
กรุ๊ปใหญ่รวมไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนจะไปไหนเราไปให้
กระท่อมเขาเก็บกระท่อม
เดี๋ยวไปให้ไกลมาก
ครับมีศพฟรีหนึ่งศพครับผมใครอยากลากครับ
เขียวเองเขียวเองอยู่ไหน
กูอยู่แลนเราเนี่ยฮัลโหลเห็นหน้าที่อุ้มมาเนี่ย
ชิบหายแล้วกูไม่ได้อยู่แลนเอาไปอุ้มอีกแยกอีกเคสในบ้านยื้อเคสให้เพื่อนได้ปะ
ที่ไหนบ้างไหนครับที่ไหน
รอแป๊บนึงกูซื้อกล่องก่อนเพื่อนเดี๋ยวไปอุ้มให้
ช่วยลาเต้ได้ไหมใคร
เข้าแล้วกูเข้าแล้ว
โอเคโอเค
อยู่กลุ่มใหญ่ไปเลย
เก่งมากเก่งมาก
พี่หมึก
เก่งมากเก่งมากเก่งมากทุกคนว่าไง
อยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าพี่
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.